อ่าสวัสดีครับพบกันเหมือนเคยนะครับ คุณจ้อย บี แอนด์ บี วันนี้นะครับ ช่วงนี้เราไปหาลูกค้าไม่ได้เราก็ต้องสื่อสารกันทางออนไลน์นะครับ พบกันเป็นประจำนะครับผมตรงนี้ไปไหนมาไหนก็นี่เลยนะครับใส่แมสปลอดภัยนะครับ วันนี้มีเครื่องมือมานำเสนอนะครับสอบถามกันมามากมายโอ้ตั้ง ลูกค้าหลายๆเจ้านะครับเกี่ยวกับตัว tool SUNMATCH ที่ได้เคยนำเสนอไปนะครับ นี่ครับอ่า สกรูไดรเวอร์ลมนะครับ SUNMATCH ระบบ push start ตัวนี้ขายดีครับ อันนี้ไปหาลูกค้าหลายที่แล้วผลตอบรับออกมาดีมากเลยนะครับอันนี้ลูกค้าหลายท่านก็คงยังอาจจะ ไม่เคยใช้นะครับระบบ push start เป็นยังไงต่างกับ reverse start ยังไงนะครับ อ่าก่อนอื่นดูที่ตัวมันก่อนนะครับถ้าเป็นระบบ push start เขาจะไม่มี lever ให้กดนะครับที่เราเคยกดแป๊บแป๊บเนี่ยก็จะไม่มีนะครับ เขาก็จะใช้ระบบการ กดเข้าไปที่ตัวปลายของตัวเครื่องมือพอเขายกเข้าไปปุ๊บเขาก็จะหมุนเลยนะครับ ก็จะหมุนขวานะครับเป็นปกติก็คือขันเข้า ถ้าเกิดว่าเราต้องการจะคลายออกนะครับเราก็ต้องกดที่ปุ่มนี้ก่อนนะครับกดค้างเข้าไปนะครับแล้วเราก็ กดตัวนี้นะครับโดยที่มือต้องไม่ปล่อยนะต้องกดค้างไว้ตลอดนะครับแล้วก็ กดเข้าไปทูลก็จะหมุนซ้ายนะครับนี่คือวิธีการที่จะเราต้องการให้เขาหมุน forward หรือ reverse นะครับหรือที่เรียกง่ายๆคือขันเข้าหรือคลายออกครับผม อ่าจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะครับของการ ดีไซน์ตัวรุ่นนี้ก็คือว่า ในการปรับค่า torque นะครับเราจะใช้เครื่องมือตัวนี้อ่าในการปรับค่า torque นะครับวิธีการทำได้ง่ายมากเราก็ หมุนตัวนี้นะครับออกมาเปิด อ่าเราก็จะเห็น นี่ ช่องนะครับอ่า ที่เราจะเอาไขควงเสียบเข้าไป นะครับเราก็เอาไขควงตัวนี้แหละอ่าเสียบเข้าไปนะครับแล้วเราก็หมุน หมุนจนเจอช่องที่ เราสามารถเอาไขควงเสียบได้อันนี้นะครับพอมันตรงเสร็จปุ๊บเราก็ไขควง กดเข้าไปในนี้นะครับ เขาก็จะคาอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็หมุนเข้าไปเขาจะมีทิศทางบอกนะครับว่าหมุน ตามเข็ม ทอก็จะมากขึ้นหมุนทวนเข็มทอก็จะน้อยลง แต่ สิ่งที่สำคัญนะครับ ตอนที่เรากำลังจะปรับค่า torque เนี่ย นะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือนี่ครับด้านท้ายเราควรจะปลดสายลมออกก่อนนะครับเนื่องจากว่าถ้าเกิดว่า เรากำลัง ปรับค่า torque อยู่ไขควงยังคาอยู่เกิดมือเราไปกดโดนนะครับเขาก็จะหมุนอาจจะทำให้เกิดอันตรายได้นะครับ หลังจากที่เราปรับค่า torque ได้แล้วนะครับ เราลองหมุนดูแล้วเราก็ดึงไขควงออกอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ปิดนะครับ ปิดปุ๊บอ่าแล้วเราก็ เสียบสายลมนะครับแล้วก็เราก็เอา เครื่องมือตัวนี้ ไปลองขันกับตัวเครื่องมือวัดนะครับ ถ้าเกิดว่าเรา ปรับตั้งออกมาถูกต้องนะครับ ค่าที่บนเครื่องมือวัดเนี่ยก็จะตรงกับค่า torque ที่เราต้องการ เราก็สามารถเอาไปใช้งานต่อได้นะครับ นี่มีคำถามนะครับท่านผู้ชมถามมันเข้ามา ราคาแพงไหม ไม่แพงครับ หมื่นกลางๆก็สามารถจับจองกันเป็นเจ้าของได้นะครับ กับ ไขควงลม SUNMATCH นะครับ ตัวนี้มีให้เลือกหลายแบบนะครับ ที่ผมยกตัวอย่างมาก็เป็นตัวด้ามตรง Push Start Reverse Start ด้ามเปิดด้าม Angle Head มีนะครับ สนใจติดต่อได้นะครับ อ่าอันนี้วิธีใช้ใช้ยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ใช้ยังไงง่ายมากเลยครับ
อ่าคราวนี้เราจะมาขันเข้าให้ดูนะครับว่า ตัวเล็กแรงดีเป็นยังไงนะครับ push start ก็คือเราก็เล็งนะครับ แล้วก็กดเข้าไป อ่านี่ตัดแล้วนะครับอ่าตัวที่สอง อันนี้การคลายออกนะครับ ก็กดปุ่มตรงนี้ อ่านะครับ กดเสร็จปุ๊บแล้วเราก็ ปัดเข้าไป อ่าก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ
อ่าเป็นไงบ้างล่ะครับ ใช้งานง่ายไหมครับ ถ้าสนใจนะครับ อยากได้ไปทดสอบ หรือจะสั่งซื้อเลยก็ยินดีนะครับ สนใจติดต่อนะครับ คุณจ้อย จาก บี แอนด์ บี นะครับ โทร ศูนย์ แปด สาม สี่ เก้า แปด สอง ห้า เก้า สอง ครับ คุยดีมีส่วนลดนะครับ